สวัสดีค่ะ แชมจะมาแนะนำหอพักแถวราชมงคลคลองหกหรือมทรธัญบุรีนะคะเผื่อน้องๆคนไหนที่สอบติดในปีนี้กำลังมองหาที่พักอยู่เนาะแชมจะรีวิวตาม budget ตั้งแต่น้อยไปมากเลยนะคะ แล้วก็ทุกที่พักที่แชมรีวิวก็คือที่ที่แชมอยู่จริงๆ แล้วย้ายมาจริงๆนะคะ ปัจจุบันก็คืออยู่หอที่ 5 แล้วเนาะทุกคน แล้วก็จะมาบอกพวกค่าน้ำค่าไฟต่างๆ สวัสดิการภายในหอนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องแชมด้วยนะคะนี่คือคลิปแรกของแชมเลยใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะคะ เรื่องความสะดวกนะคะสำหรับคนที่ว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่ารถส่วนตัวเนาะแชมบอกก่อนนะคะ ว่าส่วนมากในคลองหกเนี่ยจะมีวินมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ตามซอยตามอะไรมีตามหน้าหอก็มีนะคะแต่แชมจะบอกว่าหอไหนมีมอเตอร์ไซค์ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะแจ้งพิกัดให้เรียบร้อยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนไม่มีรถส่วนตัว มันจะได้แบบสะดวกในการเลือกหอแล้วก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าแชมอาจจะไม่ได้มีพวกรูปหรือวิดีโอครบทุกหอครบทุกมุมนะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ได้อัดไว้นะคะ ส่วนมากก็จะไปรื้อๆจากคลัง story มาให้ทุกคนดูนะ ก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดแต่ยังไงแชมก็จะให้ช่องทางการติดต่อของแต่ละหอไปนะคะเผื่อใครสนใจจะได้ไปดูห้องจริงนะคะ มาที่หอแรกนะคะ ชื่อว่าหอนวลรัตน์นะพิกัดอยู่ซอยอีเทิร์นนะคะหอนี้แชมไม่ได้อยู่เองนะคะแฟนแชมเป็นคนอยู่จะเอาแบบมาแบ่งปันกันเฉยๆนะคะ ก็จะมีห้องให้เลือก2แบบนะคะ ระหว่างห้องพัดลมกับห้องแอร์นะคะ ห้องพัดลมก็คือเริ่มต้นนะคะ 2,000 บาทค่ะ ห้องแอร์ 2,500 นะคะ ไฟหอนะคะจะอยู่ที่หน่วยละ 7 บาทนะคะ ส่วนค่าน้ำก็จะเป็นแบบเหมารวมนะทุกคน 4 หน่วย 100 บาทนะคะ ถ้าใช้เกิน 4 หน่วยต่อเดือนก็จะมีค่าปรับตามกฎของหอนะคะ แล้วก็รวมการใช้ไฟต่อเดือนก็ประมาณ 3,000 บาทนะคะ ไม่เกินนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการเดินทางไม่สะดวกนะทุกคนมีวินมอเตอร์ไซค์หน้าหอเลยนะคะ ข้อเสียของหอนี้ก็คือจะไม่มีลิฟต์นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเดินเอาใครที่แบบว่าไม่ถูกใจเป็นแบบสายขี้เกียจอะไรเงี้ยไม่ถูกใจการเดินแน่นอนนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไม่ได้นะ สาเหตุที่แฟนย้ายออกจากหอนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องเดินขึ้นลงชั้น 3 นะคะ แล้วนางขี้เกียจขึ้นลงแล้วก็เลยตัดสินใจย้ายนะคะ หอที่2นะคะเหมือนเดิมเลยแชมไม่ได้อยู่เองนะคะ ตอนนั้นแชมยังไม่ได้มาอยู่นะ แฟนแชมเป็นคนอยู่นะคะ ก็จะอยู่ซอย 4B นะคะ ชื่อหอว่าเลิศวิจิตรนะคะ ก็จะมีห้องให้เลือก2แบบ เหมือนจะ3แบบทุกคน ก็คือมีห้องพัดลมนะคะ เริ่มต้นที่ 1,800 แล้วก็ห้องแอร์ 2,200 นะคะ แล้วก็จะมีห้องใหญ่ซึ่งอันนี้แชมไม่มั่นใจเรื่องราคานะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็น้ำนะคะ ช่วงที่แฟนแชมอยู่ น้ำก็จะเป็นแบบหน่วยละ 25 บาทนะคะ ส่วนไฟนะคะ ก็จะหน่วยละ 4 บาท แต่ปัจจุบันน่าจะปรับขึ้นแล้ว ถ้าไงใครสนใจก็สามารถแบบติดต่อสอบถามที่หอได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะใช้ไฟเดือนหนึ่งไม่น่าจะเกินประมาณ 3,000 มีวินมอไซค์หน้าซอยนะคะ สามารถเดินออกไปแล้วก็ โบกมือให้พี่ๆเซฮายให้เข้ามารับในซอยได้เลยนะคะ ใครเป็นสาวกหมาแมวต่างๆเลี้ยงได้นะคะหอนี้แบบอนุญาตให้เลี้ยงโดยเปิดเผยไม่ต้องเอาน้องหลบๆซ่อนๆนะคะ ถูกมาก budget คือดีจริงทุกคนแล้วก็ไม่ไกลมอนะคะแชมบอกไว้ก่อนเลยเดินไปง่ายมากก็คือไม่ต้องเสียค่าวินก็ได้นะคะเดินข้ามสะพานอะไรเงี้ยเข้ามอได้เลยใกล้ประตู4ห่างกันประมาณ200 เมตรนะคะ สาเหตุที่ออกจากหอนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นคือแชมกำลังจะขึ้นมาอยู่กับแฟนแล้วเนาะแล้วมันแคบไปสำหรับการอยู่2คนนะคะถ้าอยู่คนเดียวอยู่สบายเลยทุกคนแต่พอ2คนอะห้องมันก็ไม่ได้กว้างมากนะคะเราก็เลยมองหาพื้นที่ที่มันกว้างขึ้น มากันที่หอที่3นะคะหอนี้แชมเริ่มมาอยู่ด้วยแล้วเนาะชื่อว่าหอเศรษฐบุตรนะคะทุกคนหอนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าหนึ่งในดวงใจของแชมมากนะคะน้องจะอยู่ใกล้ๆสะพานชมพูนะคะถามว่าห่างจากมอไหมก็ห่างแบบใช้ได้เลยทุกคนแต่เหมือนเดิมค่ะมีวินมอไซค์หน้าหอนะคะก็คือซอยจะเป็นซอยของหอโดยเฉพาะนะคะสำคัญคือมันเงียบมากสบายมากแล้วใครอยู่หอเนี่ยคือความเป็นส่วนตัวโคตรๆเลยทุกคนเพราะมันหอมีแค่3ชั้นนะคะแล้วก็ไม่มีลิฟต์นะคะแต่เดินขึ้นได้สบายนะคะ ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ก็ถูกใจแชมป์มากทุกคนก็คือค่าไฟอะ หน่วยละ4บาทเท่านั้นนะคะก็คือพูดง่ายๆว่ามันถูกแล้วค่าน้ำก็ตกหน่วยละประมาณ20บาทนะคะค่าห้องนะคะห้องก็จะมี2แบบเหมือนกันนะจะมีพัดลมกับแอร์นะคะพัดลมก็จะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะคะแล้วก็แอร์จะเริ่มต้นที่ 3,500 บาทนะทุกคนแต่เฟอร์ในห้องคือมันดีมากนะคะก็คือมีพวกโซฟาอะไรอย่างเงี้ยให้โต๊ะแล้วก็พวกที่ตั้งเยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากมีตู้เย็นก็สามารถเช่าเพิ่มได้นะคะทางหอให้เช่าเพิ่มได้นะเดือนละกี่บาทก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะแชมใช้กับแฟนเดือนหนึ่งรวมกันไม่เกินประมาณ 4,500 ซึ่งมันโอเคมากๆทุกคนพอหารแล้วมันก็อยู่ในกำลังทรัพย์ที่รู้สึกว่าจ่ายได้นะคะ อ๋อข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่นี่ก็คือเลี้ยงสัตว์ไม่ได้นะคะถ้าสัตว์อยู่ไม่ได้แล้วก็สาเหตุที่แชมย้ายออกก็นั่นแหละค่ะก็คือพอเราเจอหอที่ถูกใจ เราดันเจอที่แมวที่ถูกใจด้วยทุกคนเราก็เลยยอมย้ายออกนะคะเพื่อจะไปเลี้ยงแมว
อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะ วันที่แชมไปดูห้องเลยเนาะ เห็นปุ๊บก็คือตัดสินใจว่าห้องนี้แน่นอนนะคะ ใครที่จะอยู่หอนี้แนะนำชั้น 2 กับชั้น 3 นะคะ ห้องจะสวยมาก
มาถึงหอที่4นะคะหอนี้บอกเลยว่าครบวงจรมากก็คือหอนกฮูกนะคะใครแบบพูดง่ายๆว่าหอนี้ไม่ค่อยว่างทุกคนเพราะว่ามันดีด้วยแล้วก็อยู่ในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะคะก็คือหอนกฮูกนะคะอยู่ซอยมาลีเดินทางสะดวกเหมือนกันนะคะถึงแม้จะไม่มีวินหน้าหอแต่จะมีกริ่งให้กดนะคะก็จะมีวินมารับเนาะทุกคนก็ราคาค่าห้องนะคะ 4,000 บาทนะคะทุกคนต่อเดือนแต่เหมือนตอนนี้จะขึ้นเป็น 4,100 ห้องขนาดที่แชมอยู่นะคะเป็นห้องสตูดิโอปกติเลยนะคะก็คือ 4,000 นะคะหรือ 4,100 บาทแชมก็ไม่มั่นใจว่าปัจจุบันมันเท่าไหร่เนาะแต่ห้องอาจจะมี2แบบนะคะก็คือจะมีห้องที่แชมเคยอยู่นี่แหละแล้วก็ห้องสูตรนะคะห้องสูตรก็คือจะมีแยกโซนนั่งเล่นห้องนอนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5,900 บาทนะคะใครสะดวกราคาไหนสามารถไปสอบถามในเพจได้เลยนะคะส่วนไฟก็จะเป็นหน่วยละ7บาทตามปกตินะคะน้ำก็หน่วยละ20บาท รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วเดือนหนึ่งแชมใช้กับแฟนประมาณ 5,000 นะคะทุกคนไม่เกินนี้นะก็คือมีคอม2ตัวนะคะมีไมโครเวฟมีตู้เย็นด้วยนะหอนี้ให้แบบจุกๆทุกคนตู้เสื้อผ้าโคตรใหญ่นะคะทีวีก็มีนะข้อดีของหอนี้นะคะแชมบอกก่อนเลยอย่างแรกถูกใจทาสสัตว์แน่นอนนะคะเลี้ยงสัตว์ได้แบบเปิดเผยอุ้มน้องลงมาเล่นได้เลยนะคะข้อ2ก็คือมีลิฟต์นะคะข้อ3คือลานจอดรถใหญ่มากมีทั้งในร่มนะคะแล้วก็มีแบบลานกลางแจ้งหรือใครจะสะดวกจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้นะคะอันนี้คือให้เรื่องที่จอดรถจริงๆที่จอดรถเยอะจัดๆแล้วก็สาเหตุที่แชมออกจากนกฮูกนะคะเพราะว่าเลี้ยงแมวนะคะเป็นโรคแมวงอกแล้วคราวนี้รู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ให้ตัวเองด้วยให้แมวด้วยเพราะเราชอบทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะแต่ถามว่าทุกอย่างดีไหมดีมากนะคะ มาถึงหอปัจจุบันที่แชมอยู่นะคะก็คือจะอยู่ซูมเพลสนะคะแล้วก็ซูมเพลสจะมี3ตึกนะคะมีน้ำเงิน2ตึกนะคะแล้วก็มีซูมเขียว1ตึกนะทุกคนก็ค่าห้องที่แชมอยู่ปัจจุบันนี้นะคะเป็นค่าห้อง 3,000 บาทนะส่วนใครสนใจห้องริมอ่ะมันมีน้อยทุกคนแต่มันดีก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,100 บาทนะคะค่าไฟหน่วยละ7บาทค่ะส่วนค่าน้ำก็หน่วยละ30 บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะใช้น่าจะไม่เกิน 4,000 ถึง 4,500 4,500 นี่คือสูงสุดแล้วทุกคนถ้าแบบอย่างใช้เปลืองๆเลยก็น่าจะประมาณสัก 4,500 นะคะแต่ปกติก็ไม่น่าจะเกิน 4,000 อะไรประมาณนี้ทุกคนข้อดีของมันนะคะก็คือเลี้ยงสัตว์ได้ทุกคนแล้วก็ห้องค่อนข้างที่จะแบบมีพื้นที่ระเบียงกว้างในห้องกว้างนะคะแล้วก็มีลานจอดรถที่ค่อนข้างใหญ่ มีร้านข้าวนะคะใต้หอด้วยสามารถโทรสั่งให้เขาขึ้นมาส่งได้เลยทุกคน
อันนี้เป็นภายในห้องนะคะแชมถ่ายรวมๆให้ดูเนาะใครอยากให้รีวิวเป็นพิเศษส่วนไหนก็สามารถเม้นไว้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโซนระเบียงนะคะก็คือกว้างมากสามารถนั่งทำกับข้าวได้เลยนะส่วนใครแบบอยากปาร์ตี้หมูกระทะก็ได้ห้องน้ำก็จะมีแยกโซนเปียกแห้งนะคะก็คือโซนใครโซนมันเลยทุกคนนี่กว้างด้วย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะคะที่ใช้หาหอแถวคลองหกได้ด้วยนะคะทุกคนก็จะมีคนไปโพสต์ขายประกันแนะนำนะคะว่าหอไหนดีปรึกษาปัญหาหอต่างๆนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ
สำหรับใครนะคะที่แบบสงสัยอยากถามเรื่องหอหรือเรื่องอะไรอีกนะคะก็สามารถ DM ไปใน IG แชมก็ได้นะคะหรือว่าจะหลังไมค์มาหรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะเดี๋ยวแชมจะไล่ตอบให้เนาะอันไหนที่แชมรู้แชมก็จะตอบให้มันชัดเจนกระจ่างนะคะส่วนอันไหนที่ไม่รู้ก็จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ